พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ สุขวิมล รองผบตร.และพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผบตร.พร้อมกำลังสายตรวจ 191 สภ.เมืองนครปฐม เข้าตรวจสอบบ้านหลังหนึ่งในซอยลำพยาบอสโก 2 ตำบลโพรงมะเดื่อ อำเภอเมืองนครปฐม หลังสืบทราบว่าเป็นแหล่งพักยาเสพติด จากการตรวจค้นพบผู้ต้องหา 4 คน พร้อมของกลางยาบ้า 15 ล้านเม็ด เฮโรอีน 443 แท่ง ไอซ์ 420 กิโลกรัม และยาเสพติดชนิดดัดแปลงอีกจำนวนหนึ่ง พลตำรวจเอกต่อศักดิ์กล่าวว่าตามนโยบายของรัฐบาลที่สั่งการให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเร่งรัดปราบปรามยาเสพติดซึ่งเป็นปัญหาสำคัญที่ส่งผลกระทบในวงกว้างจึงได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานบูรณาการร่วมตรวจสอบโดยทางตำรวจ 191 ได้แกะรอยขยายผลจากกลุ่มเครือข่ายที่ถูกจับกุมก่อนหน้านี้จนพบความเชื่อมโยงมาถึงกลุ่มผู้ต้องหาในพื้นที่นครปฐม เบื้องต้นของกลางมีมูลค่ากว่า 300 ล้านบาท